光呪法。束縛。
ดีครับ คลิปนี้รีวิวอูราเมะตัวอูราเมะเนี่ย stat ไม่ได้ต่างจากตัวละครทั่วไปเท่าไหร่ stat จะอยู่ในเกณฑ์ตัวละครทั่วไปเลย ไม่ได้สูงโดด ตัวนี้เกรดไม้ตายอยู่ที่ 1,752 หน่วย ค่อนข้างปานกลางไปเยอะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี skill ที่เพิ่มเกรดไม้ตายเลย แม้คำสาปอยู่ที่ 100 แล้วก็คำสาปเริ่มต้นอยู่ที่ 35 หน่วย ตัวอูราเมะเนี่ยกลับมาเป็นการขัดตัวละครแบบปกติแล้ว คือขัด 1 ได้บวก stat 25%ขัด 2 บวก 10 คำสาป ขัด 3 บวก stat อีก 5%แล้วก็ทุกขัดบวกลิงก์ไม้ตาย จะกลับมาเป็นการบวก stat แบบตัวละครปกติ ไม่เหมือนยูจิเขียว ตัวก่อนหน้า มากันที่ passive มันก่อน ตัวนี้มีสายเวทย้อนกลับนะครับ เมื่อเริ่ม battle ให้ HP Recover Special 1 ครั้ง เมื่อ HP 70%หรือต่ำกว่า แล้วมีค่าคำสาป 20 หน่วยหรือมากกว่า skill นี้จะติดขึ้นมา ก็คือจะ heal ตัวเราเมะ 20%แล้วก็จะ remove HP Recover Special ออก แล้วจะ activate ใหม่ในอีก 3 turn ก็ตัวนี้มี skill heal เรื่อยๆ คล้ายๆกับตัวซูนะเหลือง แต่ heal ไม่แรงเท่าตัวซูนะนะ อีก passive หนึ่งจะเป็น Freeze Enchantment อันนี้จะเป็น passive เฉพาะของอูราเมะ เมื่อเริ่ม Battle ให้ Freeze Immunity กันสถานะแช่แข็ง แล้วก็เมื่อเริ่ม turn จะให้ buff ค่าสายเวทตัวเอง 4.8%ไม่สามารถ stack ได้ ซึ่ง skill เนี่ยมันจะเพิ่มตามเลเวลของ skill แช่แข็งของอูราเมะได้สูงสุดที่ 30%ในเลเวล 15 ซึ่งกว่าจะถึง 30%เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะกว่าจะถึงเลเวล 15 แล้วก็ทำให้ศัตรูรับ damage สีเหลืองแรงขึ้น 30% skill นี้ก็ไม่สามารถ stack ได้ อันนี้สูงสุดที่ 120%ที่เลเวล 10 ก็ไอ้เลเวลตรงเนี้ยคือเลเวลของ skill แช่แข็งก็คือสัญญาอันนี้มันจะต้อง stack กัน1 stack เท่ากับ1เลเวล ซึ่ง stack อันนี้จะใช้ได้จาก skill 2 แล้วก็ skill 3 แล้วก็สร้าง damage dot ใส่ศัตรูเลเวล1ถึง4 1 dot แล้วก็เลเวล5ถึง9 2 dot แล้วก็เลเวล10ถึง14 3 dot เลเวล15 ขึ้นไปเป็น4 dot ก็มันจะแปะ damage dot ซึ่ง damage dot เนี่ยมันจะทำ damage 50%ของค่าสายเวทของตัวอูราเมะแล้วก็หากอยู่ในเลเวล15 ของ skill แช่แข็งของตัวอูราเมะเนี่ยจะมี recover ค่าคำสาป5หน่วย แล้วก็ทุกครั้งที่ skill นี้ติดอ่ะจะลดค่าเลเวลของ skill น้ำแข็งลง 1 ซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่ช่วงเลเวล10 แต่ว่าจะลดลงทุกครั้งที่ศัตรูติดสถานะไฟเผา คือถ้าเอาไปเล่นกับสุคุนะ ตัวนี้ก็จะเก็บเลเวลยากขึ้นด้วย โอเค มากันที่ skill 1 skill 1เป็นโจมตีระยะใกล้สายเวทนะครับแต่ศัตรูเป้าหมายแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในสถานะ skill แช่แข็งเลเวล3หรือมากกว่าจะทำให้ศัตรูรับ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 15% 3 turn แล้วก็ถ้าอยู่ในเลเวล5หรือมากกว่า เมื่อกดใช้ skill 1จะ recover ค่าคำสาป5หน่วย แต่ก่อนจะขึ้นเลเวล5ก็ต้องแปะ skill 3ก่อน ซึ่ง skill เนี้ยมันไม่มีแปะ up level
うっとうしい。光呪法、下投げ。
鬱陶しい。死ね。
สกิล2เนี่ยจะมี 2 รูปแบบสกิลนะ ก่อนปรับรูปแบบสกิลอ่ะจะใช้ 15 คำสาปแปะ damage สายเวทระยะไกลใส่ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูรับ damage สีเหลืองสายเวทเพิ่มขึ้น 10% 3 turn เมื่อเลเวลของสกิลแช่แข็งถึงเลเวล3หรือมากกว่า รูปแบบสกิลจะปรับเป็น สร้าง damage สายเวทระยะไกลแล้วก็แปะทำให้ศัตรูรับ damage สายเวทเพิ่มขึ้น 20% 3 turn แล้วก็ จะแปะ damage DoT ตรงนี้จะเริ่มแปะ damage DoT แล้วก็แถมโบนัส damage สายเวทด้วยการรีมูฟ1 DoT damage ทุก stat damage DoT ที่แปะ damage น้ำแข็งอ่ะ จะทำ damage 30% ของค่าสายเวท ใส่ศัตรู1ตัว แล้วก็ อัพเลเวลของ Freeze Enchantment 1เลเวล ก็สกิล2เนี่ยควรจะใช้หลังจากกดสกิล3นะมันถึงจะแปะ อัพเลเวลของสกิล Freeze Enchantment ได้ โอเคมาที่สกิล3สกิล3เนี่ยสร้าง damage ระยะไกลสายเวทใส่ศัตรู1ตัว สร้าง 50% damage สายเวท DoT แช่แข็งใส่ศัตรู6 turn ศัตรูที่โดน สกิล3เนี่ยจะรับ damage break เพิ่มขึ้น 30% 3 turn แล้วก็เมื่อใช้สกิล3ปุ๊บจะอัพเลเวลของ Freeze Enchantment เป็น 3 ทันทีสกิล3เนี่ยถ้าเปลี่ยนรูปแบบสกิลจะใช้ 30 คำสาปก่อนเปลี่ยนจะใช้ 25 คำสาปถ้า Freeze Enchantment ถึงเลเวล5รูปแบบของสกิล3จะเปลี่ยนไปเป็นสร้าง damage ระยะไกลสายเวทใส่ศัตรูทั้งหมดแทน ก่อนจะเปลี่ยนสถานะสกิลจะเป็นสร้าง damage ใส่ศัตรูเป้าเดียวหลังเปลี่ยนแล้วจะเป็น สกิลหมู่ ซึ่งสร้าง damage 50% แช่แข็งเป็น damage DoT ใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ ทำให้ศัตรูทั้งหมดรับ damage break เพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา3 turn ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนรูปแบบสกิลเนี่ยมันจะขึ้นกับเลเวลสกิลด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นสกิล3เนี่ยจะอัพ3เลเวลของ Freeze Enchantment สูงสุดที่ 20 เลเวล ไม้ตายของอูราเมะเนี่ย ทำ damage ระยะไกลสายเวทใส่ศัตรูทั้งหมดเป็นไม้ตายหมู่ แล้วก็สร้าง damage DoT 50% จากค่าสายเวทของอูราเมะเป็น damage DoT หมู่ด้วยแล้วก็ถ้าศัตรูรับ damage DoT 3 DoT ขึ้นไปแล้วอ่ะ จะเพิ่ม damage ไม้ตายอีก 400% จริงเปอร์เซ็นต์ damage ของไม้ตายเนี่ยมันจะขึ้นกับเลเวลสกิลที่เราอัพแต่ว่าสูงสุดจะได้อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถ้ารวมกับตัวคูณตรงนี้ แล้วก็เมื่อใช้โบนัสตัวคูณของไม้ตายเนี่ยจะรีมูฟสถานะแช่แข็ง3สถานะแล้วใช้ไม้ตายแล้วจะอัพ สกิล Freeze Enchantment ก็คือเลเวลสกิลของสถานะแช่แข็งของอูราเมะอีก 5 โอเคตัวอูราเมะเนี่ยการเรียงสกิลอ่ะ ตัวเนี้ย จะได้เลเวลสกิลต้องใช้สกิล3จะได้3เลเวลถ้าแปะสกิล2ไปเนี่ยสกิล2ถ้าเราเล่นตอนเลเวล0ที่ไม่มีสกิลแช่แข็งเลยอ่ะ มันก็จะไม่ได้เลเวลสกิลแช่แข็ง
うっとうしい。
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สกิล3เพื่อเอา สกิลแช่แข็งเลเวล3 แล้วตัว skill แช่แข็งเนี่ย ถ้าเลเวล3อ่ะตอนใช้ skill 1อ่ะมันจะไม่ได้ค่าคำสาปด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ซดคำสาปเปลืองมากๆ เพราะว่า skill 1เนี่ยมันจะได้ค่าคำสาป10 หน่วยตอนที่ skill แช่แข็งเลเวล5ส่วน skill 2เนี่ย มันจะปรับ effect skill ตอนที่ เลเวล3คือ skill 2เราใช้8 debuff ต่อได้เลย แต่ mana มันจะไม่พอนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ mem เล่นคำสาปดีๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้ skill 2หลังจากเลเวล3แล้วอ่ะ จะให้1เลเวล skill แช่แข็ง ก็ตัวนี้ค่อนข้างซดค่าคำสาป ค่าคอสีฟ้าเนี่ยเปลืองมาก
木こり
แต่ยาวให้ดีเลยอ่ะเล่น skill 3 2ครั้ง แล้วการใช้ skill 2อ่ะมันจะทำให้ลด ไอ้เลเวลแช่แข็งลงด้วย เพราะฉะนั้นจะเลี้ยงยังไงให้ถึง 15ถึง20เนี่ย อันนี้ยากอยู่นะ อนาคตอาจจะมี mem ที่เล่นคำสาปหรือว่า mem ที่ support ได้ดีกว่านี้ หรือใช้กับตัวละครที่เจคำสาปอย่างไคโตะจะช่วยได้เยอะมาก โอเค ตัวอูราเมะเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น mem ที่ บวกคำสาป จะใช้เป็น mem ที่มี heal แล้วก็บวกคำสาปด้วยก็ได้ เพราะตัวนี้ถ้าขัดศูนย์มันจะค่อนข้างบาง จากที่รอไป test ชั้น 61 ก็คือโดนตีครั้งเดียวเกือบแตกเลย อัพตรา SP หน้าหนึ่งแล้ว หรือจะใช้เป็น mem บวกคำสาปจ๋าๆเลยก็ได้ แต่ต่อให้ใส่ mem บวกคำสาปที่ดีที่สุดในเกมอย่างใบเนี้ย คำสาปก็ไม่พอใช้ ถ้าไม่มีใครตก หรือถ้าจะใช้เป็นตัว sup damage อีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็น mem ที่บวกค่าสายเวทก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ทำ damage จากค่าสายเวท ก็จะมีทั้งมูลาแล้วก็ mem โจโกะที่ใช้ได้ หรือจะเป็น mem แก๊งตัวละครคำสาปใส่ชุดนักเรียนก็ได้ ซึ่งผมไม่มีนะ เกลือแต่ patch นี้คิดอะไรไม่ออก mem ใบนั้นช่วยได้อูราเมะเนี่ยอัพตาราง SP เต็มหน้าหนึ่งยังไม่ขึ้นหน้า2นะ โอเค โดยสรุปแล้วตัวละครอูราเมะเนี่ย ฝั่ง JP เอาไปใช้ Auto Cursor Sweeping Hard แต่ต้องใช้ทั้งอูราเมะแล้วก็สุคุนะเหลือง ซึ่ง ID ผมไม่มีสุคุนะเหลือง แต่ถ้าไม่มีสุคุนะเหลืองอ่ะ ตัวที่เล่นเข้ากับอูราเมะได้ดีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจุนเปนะครับ แล้วก็โชโกะเหลือง โชโกะเหลืองเนี่ยไปก็ได้กับทุกตัวเลยของตัวละครสีเหลือง แต่กรณีอย่าง ID ผมเนี่ยไม่มีทั้งสุคุนะเหลืองแล้วก็ไม่มีทั้งโชโกะเหลือง ตอนแรกเปิดออกมาก็ มันเล่นค่อนข้างยากอ่ะ แต่ตอนนี้เอามาใช้กับจุนเปก็พอไปได้อยู่นะ ตัวนี้จากที่ลองเล่นดูอ่ะ ถ้าจะถามว่าแทนยากะได้ไหมอ่ะ ตัวนี้มันไม่มี buff stat แบบยากะ ห้อยมาตรง passive แล้วก็เปอร์เซ็นต์ debuff ของอูราเมะเนี่ย การแปะ debuff ของ skill 2ของอูราเมะอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ อย่างต่ำก็คือประมาณ 4 turn ซึ่งมันแปะได้ช้ากว่ายากะ ยากะคือลงมาแล้วมันแปะ debuff ได้ทันทีเลย อูราเมะเนี่ยต้องไปเล่น skill 3ก่อน เพื่อเปิด level skill น้ำแข็ง ซึ่งตัวมันค่อนข้างจะช้าอยู่แต่ว่าถ้าหลังกลางเกมไปท้ายเกมแล้วอ่ะ ถ้า skill level แช่แข็งของอูราเมะสัก 15 ขึ้นไปแล้วอ่ะ damage ของอูราเมะเนี่ยจะแรงและสม่ำเสมอมาก แล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยมี heal ตัวเอง ซึ่งมันทำให้ยืนได้นาน จาก passive แต่ปัญหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องการใช้คำสาปซึ่งถ้าใครมีไคโตะ SSR หรือว่า เมมเจคำสาปเยอะๆแล้วอ่ะตัวนี้ก็จะ ใช้เมมเจคำสาปหรือว่าไคโตะ SSR มาช่วยได้นะ โดยรวมตัวอูราเมะเนี่ยถ้าใครเล่นหอคอยจบ 90 ชั้นแล้ว เปิดมาไว้เผื่ออนาคตก็ได้เพราะว่าตัวอูราเมะเนี่ยมี debuff break เป็นสีเหลือง debuff break ตัวแรกของสีเหลืองซึ่งมันได้ใช้แน่ๆในหอคอยชั้นสูงที่เราต้องรีบเบรกบอสหลายๆรอบแล้วก็ทำ damage เยอะๆแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสหอคอยก็ ตัวนี้รอเข้าตู้ตั๋วขาวหรือว่ารอตู้วนอีกรอบก็ได้เพราะตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ limited ถ้าอิงจากหน้าตู้ที่เขียนไว้นะครับตัวอูราเมะเนี่ยค่อนข้างเก่งแต่ว่า ตัว skill อ่ะ มันออกแบบมาให้ตัวละครต้องใช้เวลา เลี้ยง skill ตัวเองค่อนข้างนานแล้วก็ค่าคำสาปมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ขัด2ซึ่งการจะเปิดตัวละครที่ไม่ limited มาขัดเนี้ย ถ้าไม่ได้เติมมันยากนะซึ่งการจะเปิดอูราเมะมาขัดเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มมากเพราะว่าผมลองเอาใช้เป็นตัว damage หลักแล้วตัวอูราเมะเนี่ยยังแบก damage หลักแบบพวกตัว damage จริงๆแบบโนบาระเหลืองโจเหลืองซูกุนะเหลืองไม่ได้ในชั้นบนๆแต่ว่าในชั้นล่างๆอ่ะใช้แบก damage ของหอคอยสีเหลืองได้ก็สำหรับ ID ใหม่ก็น่าเปิดถ้ายังไม่มีโจเหลืองหรือซูกุนะเหลืองแต่ถ้าสำหรับ ID ที่มีโจเหลืองหรือซูกุนะเหลืองแล้วตัวนี้ถ้าชอบเล่นซูกุนะเหลืองอยากเปิดไป support ซูกุนะตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีเพราะว่าตัวนี้มี skill ที่เป็น debuff ที่ช่วยให้ซูกุนะเก่งขึ้นมากๆแล้วก็เปอร์เซ็นต์ DoT ของ damage แช่แข็งของตัวอูราเมะเนี่ยมัน 50% ของค่าสายเวทซึ่งตัวนี้ stat เป็น stat ตัวปกติ stat มันไม่ได้สูงขนาดนั้น damage มันก็เลยแบบ damage DoT มันก็เลยไม่ได้แรงมาก โดยรวมตัวนี้ก็ถ้าใครหลุด rate ได้มา ปั้นเล่นได้นะครับใช้แบก damage สีเหลืองได้แล้วก็ใช้ sup damage สีเหลืองได้ค่อนข้างดี คือมันใช้เป็นตำแหน่ง debuff จะดีกว่าแต่ว่าถ้าใช้ตำแหน่ง debuff อ่ะก็ต้องมีตัวเจคำสาปใส่เมมเจคำสาปให้ด้วย ไม่งั้นอาจจะเล่นยากสักนิดหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอจนจบแล้วก็กดไลค์หรือคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้จะมีสปอนเซอร์ได้ในวันนี้ เพียงแค่ดูวิดีโอหรือว่ากดไลค์ก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้แล้วนะหรืออยากสนับสนุนมากกว่านั้นก็สมัครสมาชิกหรืออุดหนุนสปอนเซอร์ได้นะครับเพียงซื้อของใต้วิดีโอหรืออุดหนุนสปอนเซอร์ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะ